สวัสดีค่ะ แล้วก็จะมานำเสนอการทำดอกไม้ประดิษฐ์จากแป้งนะคะ อ่า สำหรับอุปกรณ์นะคะ จะมีแป้งข้าวเหนียว มีกาวลาเท็กซ์ โลชั่นทาผิว ไม้เสียบลูกชิ้น สีผสมอาหาร ถาด ใบไม้สำเร็จรูป กระดาษห่อของขวัญ แล้วก็ ถุงพลาสติกนะคะ ขั้นตอนในการทำ แล้วก็จะนำแป้ง กาว แล้วก็โลชั่นนะคะ ลงในถาด เทลงในถาดนะคะ อ่า แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะนวดนะคะ ให้เข้ากัน อ่า จะออกมาในรูปของแป้งแบบนี้นะคะ อ่า ทีนี้เราก็นำสีผสมอาหาร อ่า เทลงไปนะคะ ตามสีที่เราต้องการ ก็จะได้ออกมาเป็นแป้งแบบนี้ แบบนี้นะคะ อันนี้เราใส่ถุงพลาสติกไว้เพื่อไม่ให้ แป้งของเรามันแห้งนะคะ ทีนี้ก็มาสู่ขั้นตอนในการปั้น อ่า ก็หยิบแป้งขึ้นมา ก็นวด ก็บี้ค่ะ ก็นำไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ ม้วนลงไป อ่า ก็หยิบแป้งขึ้นมาอีกค่ะ อ่า นี้นะคะ แล้วก็บี้ แล้วก็แปะลงไปค่ะ อ่า นี่ค่ะ ก็ แปะไปเรื่อยๆนะคะ สลับกันไปเรื่อยๆ อ่า เสร็จเรียบร้อย ก็จะได้ออกมาในรูปของดอกไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งนะคะ แล้วก็จะนำฟอร์เทปพันก้านนะคะ อ่า แบบนี้ค่ะ เมื่อพันเสร็จแล้วนะคะ อ่า ทีนี้เมื่อได้จำนวนดอกกุหลาบที่เราต้องการนะคะ ดอกไม้ที่เราต้องการ อ่า แบบนี้นะคะ แล้วก็จะนำมาจัดแจกัน อ่า แบบนี้ค่ะ อ่า โดยมี อ่า มีดอกไม้ที่เราทำเสร็จนะคะ มีไม้ ใบไม้สำเร็จรูป มีกระดาษห่อของขวัญ แล้วก็แจกันค่ะ ก็จัดตกแต่งให้สวยงามค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ